สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับน้องแอร์ด๊อกเดนะคะ ก็ห่างหายไปนานนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะก็เพิ่งได้เริ่ม ออกหารถนะคะ เพราะว่ามีงานติดภารกิจงานขาวดำนะคะ พักหนึ่งก็ไม่ค่อยได้ลงแล้วก็วันนี้ก็ได้รถมา1คันนะคะ เป็น Yamaha VR นะคะ เป็นรถไม่มีเล่มนะคะ มีใบซื้อขายถูกต้องทุกอย่างนะคะ แล้วก็ไม่มีเล่มแต่เราจะเอามาเช็คสภาพนะคะ เช็คสภาพให้มันติดนะคะ เพื่อที่เราจะได้ ดูการใช้งาน ของรถนะคะ ว่าชิ้นไหนที่ใช้งานได้ใช้งานไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วก็จะได้แยกชิ้นส่วนให้ลูกค้าถูกนะคะว่า อันไหนใช้งานได้ไม่ได้นะคะ ส่วนอันไหนที่ไม่ได้เราก็จะไปกองใส่พวกของเก่านะคะ เพื่อที่ เอาไว้ขายช่างกิโล ส่วนอันไหนที่ใช้งานได้ปกติแล้วก็จะดูสภาพการใช้งานของเขาถ้าเกิดว่า มัน 70-80% 90% อย่างเงี้ย ก็ จะแล้วแต่ตามสภาพตามราคาตามรุ่นตาม ชิ้นส่วนว่ามันจะของแท้หรือของเทียมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวมาดูตัวรถนะคะว่า สภาพมาแบบไหนนะคะ แล้วก็เราจะทำยังไงเพื่อให้เขาติดแล้วมาลุ้นด้วยกันนะคะ ว่าเครื่อง จะดังไหม เสียงเครื่องจะดังไหมหรือว่ายังไงก็ มาลุ้นไปพร้อมกันค่ะ ก็สภาพตามนี้นะคะที่เราได้มา ประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้หายากแล้วค่ะที่จะแบบ รุ่นเก่า สัก20 ปีขึ้นอย่างเงี้ย สีโครงยังสวยอยู่เลยเนาะ ยังใสอยู่นะคะตรงนี้ ก็จะเป็นจุดสำคัญที่คนเขาจะชอบหา ไปทำวิบากกันมั่งอะไรกันมั่งนะคะ ชุดหน้า นี้ก็จะเป็นตัว ติดรถมานะคะ สภาพก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นแยกอะไรแยกชิ้นส่วนนะคะ ตอนนี้ก็มีลูกค้าถามเข้ามาอยากได้ชุดหน้านะคะ แล้วเหลือสภาพเครื่องภายในอะไรยังไงเราก็จะลองมา ทำให้มันติดดูนะคะว่า มันจะติดไหมก็ต้องลุ้นว่ามันจะติดไหมแล้วก็ถ้าติดมาปุ๊บก็เสียงเครื่องเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเครื่องเสียงมันยับเยินมากอะไรมากแล้วก็ จะได้ขายตามราคาที่ ถูกตามเครื่องได้อย่างเงี้ยนะคะ ก็เช่นเดิมนะคะก็ ก่อนที่ เราจะรู้ว่ามันจะติดไม่ติดเราก็เริ่มต้นจาก คาบูนะคะเช็คคาบูนะคะ อย่างคาบูล้างแล้วอะไรแล้วปกติแล้วก็ จะเป็นต่อน้ำมันใส่ขวดเหมือนเดิมนะคะเพื่อทดลองแล้วก็ เราจะเช็คดูไฟค่ะ สายไฟนะคะว่ามัน ขาดตรงไหนอะไรยังไง ถ้าเช็คแล้วไฟมาปกติเราก็ เตรียมหาขวดนะคะใส่น้ำมันเพื่อที่จะลองเชื่อมดูแล้วก็ลองสตาร์ทมันเป็นรถจอดนานค่ะอันนี้ จอดตากดงตากแดดอะไรด้วยนะคะเนี่ย
เอามีดมา ถามเอามีดตัดหมูไปเอามีด
เรามาเริ่ม ถอดออกนะคะ แล้วเราจะมาถอดชิ้นส่วนแต่ละชิ้นดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะติดง่ายหรือ ไม่ติดเลย
ถังออกก่อน
หาหวยติ
เริ่ม
กุญแจมันเหรอ
แจมันใช้ได้ กุญแจดี
เปิดถังดูยัง
ถังดี เราเปิด
อ้าวไม่ใช่ถังน้ำมันเหรอ
ถังสวย ก็เข้าแล้วสตาร์ท แจดี
ยางรถใครระเบิด
แกะอะไรออกก่อน
เอาจะเปิดก็เปิดสิ
แต่เขาว่าเขาขับอยู่ว่างั้น
คำว่าเขาว่าเขาขับอยู่อ่ะ
แต่เขาก็จอดแหละ
แต่จอดมาเท่าที่เห็นคือเป็นปีกว่าแล้ว
แต่ถ้ารถพวกนี้ถ้าเกิดเขาขับอยู่ก็ คงไม่เป็นไรคาบูยัง
ไปตามตื้อเอานะคะมีของดี ไม่ยอมขายให้นะคะปีกว่า
เทียนก็ เปิดสวิตช์ครับรัน มีไฟหรือเปล่า โอ้ ไฟแรง คันสตาร์ท TZ ท่อ TZ แต่รถ VR นี่ก็ TZ โอเค ลองน้ำมัน เกสเอาขวดเอาตัวลูกมาผสมสักหน่อย นั่นแหละ เผื่อจอดนาน ผสม
น้ำเขียวเหรอ
เผื่อจอดนาน ผสมไว้ก่อนใครที่ติด มันเยอะช่างมัน เดิมดี
ยกอันนี้
เกสน็อตดำมาสักตัวดิ ติดไหม ดึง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  อากาศเข้าแล้ว แสดงว่าคาบูไม่ตัน เป็นฟองขึ้น แสดงว่าน้ำมันไหลลงนี่ได้ โอ้เสี ยังแน่นเถอะ เอา สาย อันนี้ เป็นปั๊ม auto lube เป็นสาย auto lube เข้าข้างๆ VR
นี่ไงสายเล็กๆเนี่ย
ไม่ต้องอุดเลยเพราะว่าเขาเจาะรูนี้แล้วให้มันเข้าไปตรงลีด นี่เราอุดเฉยๆถ้าเกิดอากาศเข้ามันจะไม่นิ่ง
<laughs> ง่ายเกินไปไหม
ดับแล้ว มันติดแล้ว
<laughs>
ติดแป๊บเดียว
มันบอกไปแล้วนะง่วงนอน แวะมาเดี๋ยวเดียวแล้วก็กลับ
ติดแป๊บเดียว ยางบอดหรือเปล่า
ใช้น้ำมันมันลงเยอะไปไหม ท่วมหัวเทียนแล้วมั้ง เยอะไหม
แล้วก็เยอะ
โอ้ดี กำลังจะว่าไฟติดไหมหลอดไม่มี โอ้ ทะเบียนสวยจัง778
โอ้เงียบกิ๊บเลยอ่ะ
หน้าเอาไว้ขี่เนาะ
น้ำมาหน่อยเนส ดูมันเปิด น้ำใส่ขวดมาหน่อย
ใส่มาเยอะๆดิเขามาใส่หม้อน้ำ โอ้ยหกหมดแล้ว
ก็
ก็ตามนี้นะคะ ให้ลูกค้าได้ดูฟังเสียงเครื่องนะคะ ก็เครื่องแน่นดีนะคะ อันนี้เราไม่มีมาแกล้งทำให้ติดก่อนหรือว่าอะไรนะคะ ไม่ใช่ ว่าทำให้มันติดแล้วแล้วแกล้งมาทำคลิปทำอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่มีนะคะ อันนี้คือมาลงรถยังไงอย่างนั้นเลย ตามนั้นเลยทำตามติดก็ว่าติดไม่ติดก็ว่าไม่ติดนะคะ ก็ทำแค่นี้จริงๆไม่ได้ไปทำอะไรเลย มันก็ฟุกนะคะ เป็นคันๆก็บางคันก็บอกว่า ขับอยู่แล้วก็จอดอะไรอย่างงี้ บางคนก็ มันไม่ได้พังไม่ได้เสียนะคะ เขาถึงจอด มันก็ฟุกที่เราจะเอามาทำแล้วก็ง่ายๆก็ติด แต่ถ้าเกิดว่าจะเอามาใช้งานจริงๆ มันก็ต้องเก็บระบบใหม่หมดทุกอย่างอะค่ะ คืออย่างน้อยๆก็ พวกคาบูพวกอะไรเราก็ต้องไปทำความสะอาดล้างให้มันสะอาดก่อนนะคะ อย่างพวกถังน้ำมันอะไรเงี้ยเราก็ต้อง แช่ล้างให้สะอาดนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้งานมาเป็นปี ถ้าเกิดน้ำมันมันแห้งอยู่ในถังมันไม่มีอย่างเงี้ย มันก็ต้องขึ้นสนิมเป็นธรรมดานะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ คันนี้ก็ มันไม่มีคู่มือนะคะ ไม่มีเล่มทะเบียนนะคะ แต่ว่า ซื้อมากับ เจ้าตัวเจ้าของเขานะคะ เจ้าของรถเลยก็ มีลูกค้าถามแยกชุดหน้านะคะ พวกชุดหน้าอะไรเงี้ย ส่วนมากจะเป็นลูกค้าที่เขาแบบ สั่งเราไว้เพราะจะไปทำพวกวิบากพวกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เลย ค่ะ ยังไงก็ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ เราก็เพื่อนๆพี่ๆช่วยกดติดตามแล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องของน้องแอร์ด็อกเดย์ด้วยนะคะ เป็นมือใหม่ถ่าย ดีไม่ดีสวยไม่สวยยังไงก็ผิดพลาดประการใดก็ติชมกันได้นะคะ ไม่ว่านะคะ เป็นมือใหม่นะคะ คือเราก็ไม่ได้ทำสายนี้นะคะ ก็ อยากมา แชร์ประสบการณ์นะคะ เพราะเราก็ไม่ได้เป็นช่างนะคะ เราเป็นช่างแอร์นะคะ แต่เป็นคนรักสองทีรักรถนะคะ ก็เลย ช่วงวิกฤตแบบนี้ก็จะมองหารถเก่า ที่จอดตามบ้านนะคะ ทำแทนพวกแอร์พวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นโรคโควิดเยอะอะไรอย่างงี้ก็เราก็หลีกเลี่ยงการที่จะไป บ้านคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ค่อยได้ไปทำเท่าไหร่ก็ส่วนมากก็จะเป็น หารถหาอะไรอย่างงี้มาแล้วก็ สมกับคำว่าใจรักด้วยนะคะก็ ประมาณนี้นะคะ อันไหนผิดพลาดอันไหนเราก็มีถามช่างไปหาช่างบ้างนะคะก็ไม่ได้ว่าจะเก่งเสมอไป ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์ให้เป็น กำลังใจไปเรื่อยๆนะคะเพราะตอนนี้ก็ ไม่ค่อยว่างทำคลิปทำอะไรเท่าไหร่แล้วก็คันที่กำลังทำนะคะมีคันนึงนะคะโปรชัวคันนึงกำลัง ปั้นขึ้นนะคะก็จะใช้เวลาหน่อยเพราะว่าตอนนี้ก็ มันติดภารกิจหลายอย่างนะคะก็รอชมนะคะ TZR มีอีกคันหนึ่งนะคะกำลังปั้นขึ้นเลย ยังไงก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ จะลาไป3 รอบแล้วยังไม่ได้ไปเลย <laughs> สวัสดีนะคะ